Yo what's up สวัสดีครับผมต้านะครับ
สวัสดีครับผมปั๊ม Diamond Mass นะครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับ SARM ซีรีส์นะครับ
Yes sir
วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ SARM อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก
อ่าผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ อ่าเนี่ยโชว์เลยดีกว่า
นี่คือ YK-11 ถามปั๊มกันเลยว่า
ตรงนี้นะ
YK-11 คืออะไร
อ่า YK-11 คือ SARM อีกหนึ่งตัวนะครับเป็น
อ่า
SARM ที่อ่านิยมใช้กันในช่วงที่เพิ่มเนื้อเพิ่ม mass หรือว่าช่วง bulk นั่นนะครับ
อืม
ประมาณนี้นิยมมาก ก็คือด้วยคุณสมบัติของมันแหละครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงคุณสมบัติของมันดีกว่า
อยากรู้ประโยชน์ของ YK-11 ที่เราที่เราต้องใช้กันในช่วงเพิ่มน้ำหนักคืออะไร
ครับผมอ่า YK-11 เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราปลดล็อกขีดธรรมชาติ
อืม
ที่ร่างกายมนุษย์เนี่ยมีอยู่นะครับ เหมือนกับว่าพอเราใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายมนุษย์ก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าขีดจำกัดมากขึ้นนั่นเอง
อ๋อ
อ่า ผมจะอธิบายให้ฟังดีกว่าว่าทำไมมันถึงปลดล็อกขีดธรรมชาติได้
อ่ะ
ร่างกายมนุษย์เนี่ยเวลาที่เราเล่น weight ซ้อม weight training นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่อ่าถูกหลั่งออกมาในเส้นใย muscle หรือว่าในภายในกล้ามเนื้อของเรานะครับ
อืม
มันชื่อว่า myostatin
อ่าจำคำนี้ไว้นะครับ
อ่า
myostatin อ่า
ก็คือมันเบรก ไม่ให้เราสร้างกล้ามเนื้อเกินขีดธรรมชาติของมนุษย์นะครับ
อ๋อ อย่างเช่นว่าสมมติว่าคือมันเป็นเหมือนการรักษาสมดุลของร่างกาย
อ่า ใช่ ถ้าเกิดว่าอ่ะพูดง่าย ๆ ว่ากล้ามเนื้อเนี่ย ยิ่งเยอะยิ่งใช้พลังงานเชต้ารู้ดีใช่ไหมครับ
อ่า รู้ดีครับ
อ่า เวลาเรามีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยเราก็ต้องกินเยอะ
ใช่
อ่าเรากินเยอะแล้วนะเรายัง lean เลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าไอตัวเจ้าเจ้าตัว myostatin ไม่มีเลยเนี่ย
อืม
ร่างกายของเราจะบริโภคพลังงานเยอะมาก แล้วถ้ามันไม่มีมีพลังงานมากพอเนี่ย
อืม
มันก็จะเกิดอันตรายต่อต่อตัวของของร่างกายเราเองได้
อืม
มันก็เลยจำเป็นต้องมีตัวฮอร์โมนตัวเนี้ยออกมาเพื่อสร้างความสมดุลของร่างกายของเรานั่นเองนะครับ
อ๋อโอเค
อ่านี่ก็คือ myostatin ส่วนเจ้า YK-11 เนี่ย มันไปทำให้อ่าตัวฮอร์โมน follistatin นะครับหลั่งออกมานะครับ ไอ้ follistatin เนี่ยมันจะไปเบรก myostatin ไม่ให้หลั่งออกมาเยอะนั่นเองนะครับ
อ๋อ
อ่า มันก็เลยทำให้เราเนี่ยข้ามขีดจำกัดหรือข้ามขีดจำกัดทางธรรมชาติที่แบบว่าเราจะ build muscle ได้นั่นเอง
คือถ้าเรา take YK-11 เข้าไป
ครับผม
YK-11 หน้าที่ก็คือมันจะไปเบรก myostatin
ใช่แล้ว
ไปเบรกฮอร์โมนที่จะทำให้เราหยุดพัฒนา ไอ้ตัวเนี้ยไปเบรกแล้วเราสามารถทะลุขีดจำกัดได้
ใช่แล้ว
โอ้โห
โคตรโหดนะครับ
โคตรโหดจริง
โคตรโหด ดังนั้นเนี่ยมันเลยเหมาะกับช่วงที่เรากำลังเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าช่วง bulk หรือ bulking นั่นเองนะครับ
อืม
ก็คือเรากำลังเพิ่มเนื้ออยู่แล้วมันถึงขีดจำกัดเนี่ย hit plateau แล้วเรียบร้อย
อ่าอ่า
เราใช้ตัวเนี้ยเบรก plateau เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราโตอย่างไร้ขีดจำกัดขึ้นไปได้อีกในระดับหนึ่งนะครับ
อ๋อ อันนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่เป็นธรรมชาติสายธรรมชาติที่เล่นมาแล้วแบบโอ๊ยทำไมมันตันจังวะ
ใช่
สักสองปีสามปีทำไมแม่งไม่ไม่พัฒนาเลยวะ
นี่แหละครับ myostatin นะครับ
อ๋อแต่ถ้า you take ตัวนี้เข้าไป
อ่า ก็จะช่วยทำให้เราปลดล็อกทางขีดธรรมชาติขึ้นไปได้อีกในระดับหนึ่ง มันมีผลการทดลองในหนูด้วยนะครับ
อ่าอ่า
อ่า หนูที่เขาตัดแต่งพันธุกรรมโดยการที่ไม่ให้มันมีเจ้าตัว myostatin เนี่ย
อ่าฮะ
ผลสรุปก็คือไอ้หนูตัวนั้นน่ะมันมีกล้ามเนื้อมากกว่าหนูธรรมดาถึงสี่เท่า
โอ้
เย็ดเข้ <laughs> โคตรโหดนะครับหนูอะไรแบบบักมาก
อืม อ่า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  get แล้ว
มันก็ประมาณนี้
get แล้วนะ get แล้วนะว่า YK-11 มีหน้าที่ทำอะไร
เออตัวนี้พีคนะ
ก็คือ จริงๆมันเป็นคือถ้าคนได้ศึกษาเกี่ยวกับ SARM แล้วเอาฟังก์ชันมันมาใช้อ่ะ
ครับผม
มันจะดีมากๆเลย
ใช่
อย่างเช่นอย่างเงี้ยเราแบบเรารู้แล้วว่าเราถึงจุดตันเงี้ยเราแค่เอา YK-11 มาปลดล็อก
ครับผม
ทำให้เราเบิ่มขึ้นมาได้อีก
เออ
เออ
ในใน อี พี แรก ๆ เนี่ยครับ CHETA ผมบอกแล้วว่ามันยังมีอีกหลายตัวนะครับ
อ่า
ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ
อ่า
มันยังมีอีกเยอะมากให้เพื่อนๆได้ติดตามใน
อืม
SARM ซีรีส์นะครับ ว่า
อืม
มันมีตัวที่แบบจะเอามาเล่น adaptation ใช้กับ cycle นู้น stack กับอย่างงู้น stack กับอย่างนี้
อ่า
อย่างเช่นตัวนี้นะครับ พีคมาก
อ่ะอ่ะยกตัวอย่างหน่อยบางคนอยากจะรู้ว่า SARM อ่ะมันสามารถใช้ควบคู่กับสเตียรอยด์ได้ไหมหรือว่าต้องใช้กับเฉพาะกับ SARM อย่างเดียวหรือว่าต้องจัด stack ยังไงไหนลองลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
ครับผม SARM แต่ละตัวที่ทำใน SARM ซีรีส์นะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติหรือว่า
อ่า
benefit ของมันอ่ะแตกต่างกันออกไป
อืม อืม
อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สามารถ stack ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น SARM stack ด้วยกันเองนะครับ
อืม
หรือว่าไป stack กับสเตียรอยด์ก็ยังได้ เพราะว่าคุณสมบัติมันอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นเบรก
อืม
myostatin
อืม
ทำให้เราเล่นกล้ามได้อย่างไร้ขีดจำกัดมากขึ้น ถ้าเราใช้เกียร์
อืม
on gear ด้วยเนี่ย
อืม
มันก็จะเพิ่มเซลล์
อืม
อ่าเซลล์ muscle fiber ให้ใหญ่ขึ้นอยู่แล้ว
อืม อืม
รวมถึงตัวเนี้ยไปเบรกมันอีก
อืม
ลองคิดดูลองจินตนาการดูนะครับ แค่อ่า adaptation แค่เนี้ยว่า เอ้ย จัด stack ตัวนี้เข้าไปอีกหน่อยนึงนะ เวลาที่เราแบบว่ากล้ามตันแล้ว
อืม อืม
ประยุกต์ใช้หน่อยครับ แล้วก็ถ้าจะเอาไป stack กับตัว SARM ด้วยกันเองนะครับ อย่างเช่นเราใช้ แรด หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือว่า เอ ซี สองหกสอง เอ็มเค
อ่า
หกเจ็ดเจ็ด มาแล้วนะครับ
อ่า
อย่างที่เราอธิบายไป
อ่า อ่าฮะ
เราเพิ่มตัวนี้เข้าไป stack นิดนึงตอนที่เรากำลังทำเนื้อ
อืม อืม
มันก็จะทำให้เราเนี่ยกล้ามใหญ่ขึ้นนะครับอ่ะ
อืม
คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือทำให้กระดูกและเส้นเอ็นแข็งแรงมากขึ้น และมี
อืม
มีแรงเล่น weight มากขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้โหดอยู่
จริงๆอย่างผมอยากจะบอกว่าผมจะใช้ตอนที่เก็บเนื้อรอบรอบก่อนแข่งรอบนั้น
ใช่ฮะอันนี้
แล้วแม่ง โคตรพีคอ่ะ
ผมจำได้เลยครับ ผมบอกว่า เฮ้ย เชต้าบอกว่า เฮ้ย ผมอยากเบิ้มกว่านี้ ผมอยากใหญ่กว่านี้
เออ อ่ะฮะ
บอก
ลองตัวนี้
เอาเลย ลองดู
ในในระยะเวลาไม่กี่เดือนอะสั้นมากอะที่แบบแล้วทุกคนบอกว่าทำไมถึงก้าวกระโดดผมใช้ตัวนี้เพื่อที่จะปลดล็อกหรือว่าเบรก
สั้นมาก
myostatin ทำให้ผมสามารถใหญ่ได้เร็วขนาดนั้น
ใช่
นี่คือตัวนี้อันนี้คือความลับอีกอีกอันหนึ่งนะที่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 มาบอกใน ในใน SARM ซีรีส์นะที่ผมใช้มาก่อนแล้ว
เออ นี่ก็คืออีกหนึ่งกรณีตัวอย่างของ
อ่า
CHETA เลยนะครับ
อืม
ผมจำได้ว่าสั้นมากไม่ถึงสองเดือนเลยด้วยซ้ำ
อืม ใช่ ไม่ถึง ไม่ถึงด้วยซ้ำ
อ่าจำได้ว่าหมดไปสักกระปุกกระปุกครึ่งเอง
เออ
มาเลย
มาแบบตู้มอ่ะระเบิดอ่ะ <laughs> งงอ่ะ
เออ
<laughs> เอางี้มาถามดีกว่าว่าเราจะ take ยังไงบ้าง เออ ลองแนะนำ
อ่า take ยังไงนะครับ อ่า ตัวเนี้ยมันจริง ๆ แล้วมัน take เวลาไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอะจะชอบใช้เอ่อหลังเล่น
อืม
หรือไม่ก็ตอนตอนก่อนนอนหลังเล่นอะไรประมาณนี้
อ๋อ อืมอืม
หรือว่าไม่ก็ตอนเช้าเลย ตอนเช้าก่อนเล่นหลังเล่นอะไรก็ว่าได้หมดแต่ว่าจริง
อืม อืม
ๆ แล้วผมใช้อยู่ สอง เม็ดนะครับ ก็คือเนี่ย serving หนึ่ง หนึ่งเม็ดเนี่ยมันมี ห้า มิลลิกรัม
อืม
ผมจะ take วันละ สิบ มิลลิกรัม ก็ สิบ มิลลิกรัมของ YK-11 แค่นั้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ยที่เพิ่งเริ่มยกหนักได้
อืม
แล้วก็แบบว่าอยากข้ามขีดจำกัดนะครับ
อืม
ลองวันละเม็ดหลังเล่นก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อ
อ่า แค่นี้ก็เห็นผลแล้วแหละว่ามันมันแตกต่าง
อืม
นะครับ
โอเค อันนี้ก็เป็น SARM ซีรีส์อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำ
ครับผม
นั่นคือ YK-11 เป็นตัวเขาเรียกว่าทำให้เราสามารถกล้ามใหญ่แบบทะลุขีดจำกัดได้ โดยไม่ตันอีกแล้ว
ใช่ครับ
ใช้ได้ทั้งคนที่กำลัง bulking หรือว่าคนสายธรรมชาติที่รู้สึกว่าเล่นมาแบบ ห้าหก ปีแล้วแม่งยังหุ่นเหมือนเดิม
ครับผม
คุณลอง take ตัวนี้เข้าไป
ครับผม
เบิ่มแน่ๆ
หนึ่งเม็ดหรือ สอง เม็ดนะครับ ลองลองลองดูนะครับว่าเพื่อนๆต้องการมันในระดับไหนนะครับ ช่วงแรกๆก็อาจจะลอง หนึ่ง เม็ดก่อนก็ได้ แล้วค่อยเพิ่มเป็น สอง เม็ดไม่เสียหายนะครับ
อืม
ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
อืม
ที่เล่นเวท หรือว่าต้องการข้ามขีดจำกัดเบรก myostatin ใช้ได้หมดครับ เพื่อนๆจะชอบถามว่าเฮ้ยมันกดฮอร์โมนไหมเลิกใช้แล้วมันจะต้องปรับฮอร์โมนหรือเปล่า
อ่า
เหมือนกันครับ SARM ทุกตัวนะครับ มันออกเอฟเฟกต์กับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
CHETA อาจจะไม่กดเลยของผมอาจจะกดมากสมมุติเฉยๆนะครับ
อืม อืม อืมอืม
คนอื่นอาจจะกดนิดหน่อย
อืม
อ่า บางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ผมใช้แล้วแม่งไม่เห็นกดอะไรเลย
อ่า
ท้ายที่สุดนี้ผมอยากฝากเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับว่าตรวจฮอร์โมนครับ ใช้เสร็จก็ตรวจฮอร์โมนอยากรู้นะว่า
ง่ายสุดเลย เออ
จะต้องปรับฮอร์โมนไหมก็ตรวจฮอร์โมน ถ้ามันต่ำกว่าผิดปกตินิดนึงนะครับ
อืม อืม
ก็ต้อง พี ซี ที นะครับ ตัวนี้ง่ายๆก็แค่
อืม
Nolvadex แค่ สอง อาทิตย์ก็หายแล้วครับ
อืม
อ่า ใช้ Nolvadex พี ซี ที แค่อย่างเดียว
อืม
ไม่จำเป็นต้องเยอะแยะอะไรมากมาย พวก SARM เนี่ยมันฮอร์โมนมันกลับมาไวอยู่แล้ว
อืม
อ่า ดังนั้นก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยหรือว่ากลัวไปครับตัวนี้แทบจะไม่อันตรายเลย
อืม เป็นไงบ้างครับกับ YK-11
ครับผม
ก็เหมือนเดิมครับถ้าใครอยากสั่งซื้อ
เหมือนเดิมช่องทางเดิม
เหมือนเดิม ใช่ช่องทางของเรานะครับเว็บไซต์ swisschems
Switch Cam ครับ
ตอนนี้มันมี ไลน์ มานะ
เออ มี Line Add ด้วยนะ
Line Add เออของ swisschems ก็เดี๋ยวผมจะให้โค้ดของเราเหมือนเดิมมีโค้ด CHETA
อ่า
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ลด สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ
หรือว่าถ้าใครอยาก ดี เอ็ม มาสั่งพวกเราก็ได้นะผมให้ ไอ จี ไว้ตรงนี้
ครับผม
อ่าติดต่อปั๊มมาได้หรือว่าติดต่อผมมาก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับใส่โค้ดด้วยนะมันช่วยลดจริงๆ
เออ
เออมันช่วยลดไม่ใช่หรอก
ใช้ของถูกกันหน่อย ไม่ใช่แบบว่าราคาเท่ากันกับที่อเมริกาเงี้ย
อืม อืม
แล้ว คนอเมริกาเขาก็มีโค้ดของเขาแหละ
อืม
เออใช่ไหมเราคนไทยเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ใช้ในราคาที่ลดลง
อืม อืม
อ่ะอย่าลืมใส่โค้ดของพวกเรากันด้วยนะ
ลองเลือกดูนะครับว่าคุณจะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ เว็บไซต์ก็จะเก็บเงินปลายทาง
ครับผม
กับถ้าคุณสั่งผ่าน Line Add เดี๋ยวผมจะให้ ไลน์ ลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็ไปสั่งกับแอดมินได้เลย แล้วก็แจ้งรหัสโค้ดของพวกเราไป
ใช่
ง่ายๆเองแค่นี้นะครับ
ใช่มันง่ายขนาดนี้แล้ว
ง่ายมาก โอเค
อยากได้ก็ต้องสั่งแล้ว
ใช่ อันนี้คือมาบอกความลับอะนะ
เอออันอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมผมผมบอกเลยนะตัดสินใจยากมาก
<laughs> เออ
คือตัวนี้อยากแบบทำแบบท้ายๆซีรีส์เลยแต่ว่า
เออเออ
ไม่ไหวละ
เออ
ตัวนี้มันพีคจริงต้องเอามาก่อน
ก็ SARM ซีรีส์ของ วาย เค อีเลฟเว่น ก็จบไปแล้วครับ ยังมีอีกหลายตัวเนาะ
มีอีกเยอะ
ที่เราจะที่เราจะต้องมาทำกันอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ก็รอติดตามพวกเราสองคนได้ มีเคล็ดลับอะไรก็จะมาบอกให้หมดแหละ
ครับผม
ว่าใช้ยังไง อะไรยังไง มีอีกเรื่องนึง มีคนพูดถึงเกี่ยวกับ SARM ว่ามันเป็นของเล่น
ของเล่นด้วยนะครับโอ้โห
เออของเล่นว่าแบบรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ในช่องของปั๊ม เดี๋ยวรอไปติดตามในช่องของปั๊มได้นะครับ ว่า SARM อ่ะมันใช่ของเล่นจริงหรือเปล่า
เออ
หรือว่า SARM อ่ะมันไม่คุ้มค่ายังไง หรือว่าคนยังที่ยังไม่เข้าใจแบบ ว่าเราแบบใช้ SARM มาหลอกขายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวผมทำคลิป
เออ เออ
แล้วเดี๋ยวก็เพื่อนๆก็ไปตามดูกันในช่องผมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดเลย
ใช่ เออ
ให้เพื่อนๆได้กระจ่างกันสักที
โอเค ใช่โอเค
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด
ครับผม
Subscribe กดไลค์ แล้วไปติดตามพวกเรากันได้นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
ครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่มน้ำหนักอยู่
ใช่
อาจจะดูตุยๆหน่อย
เออหน้าบวม
แต่แต่อีกไม่กี่เดือนหรอก เดี๋ยวเรากลับมา hard อีกแล้ว
ๆแน่นอน
แน่นอน แข่งแน่นอน แล้วมาดู แล้วเราก็จะเรียนรู้ SARM ไปเรื่อยๆ แล้วจะได้จัด stack stack ไปพร้อมกัน
ใช่
โอเค ไว้เท่านี้ดีกว่า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear.